สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเท่งกอดหอมลูกสาวน้องเวิร์คพอยท์เป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาที่มีความมุ้งมิ้งออกมาบ่อยๆครับสำหรับตลกดังอย่างเท่ง เถิดเทิงกับภรรยาคนสวยมาลาพงษ์สุวรรณทั้งคู่นั้นใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานานหลายปีมากๆแถมยังเป็นคู่ที่ชื่นชอบในการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายไม่หวือหวามีบ้านสวนอยู่ที่ต่างจังหวัดว่างๆก็จะไปพักที่นั่นตลอดเท่งกับมาลานั้นมีลูกด้วยกันถึง3คนเลยทีเดียวครับคนโตเป็นผู้ชายชื่อว่าโง่เฮงคนกลางเป็นผู้หญิงชื่อว่าน้องเวิร์คพอยท์ส่วนคนเล็กเป็นผู้หญิงชื่อว่าน้องพลอยเป็นครอบครัวที่สุขสันต์มากๆเลยทีเดียวครับถ้าใครที่ติดตาม IG มาลาก็จะได้เห็นความน่ารักของครอบครัวออกมาบ่อยๆอย่างล่าสุดมาลาก็อวดภาพของตัวเองกับลูกสาวน้องเวิร์คพอยท์ที่แวะมาทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่โดยมาลาระบุว่ามาทานข้าวเย็นกับคุณแม่จากนั้นก็ตามมาด้วยภาพที่พ่อเท่งนั้นทั้งกอดทั้งหอมแก้มของลูกสาวด้วยความรักและความคิดถึงโดยมีการเขียนแคปชั่นว่าหัวใจของคุณพ่อดูท่าแล้วคุณพ่อก็คงคิดถึงลูกสาวน่าดูเลยละครับแต่แล้วก็เจอดราม่าครับเพราะว่าชาวเน็ตบางส่วนนั้นโยงเรื่องที่เท่งกอดหอมลูกนั้นไปถึงข่าวดังโปรดิวเซอร์ที่มีกระแสดราม่าก่อนหน้านี้เรื่องการแสดงความรักต่อลูกสาวที่หลายคนมองว่าไม่เหมาะสมงานนี้เลยทำเอาแฟนคลับของครอบครัวเท่งนั้นเดือดไม่น้อยเลยทีเดียวครับเข้ามาคอมเมนต์โต้ตอบชาวเน็ตที่เข้ามาแซะหรือแซววอนอย่าให้โยงไปดราม่าหรือพาดพิงถึงบุคคลที่3โดยได้คอมเมนต์รัวๆเลยว่าอันนี้แค่หอมน่ารักน่ารักค่ะอันนั้นจกเลยก็ไม่ไหวอีกท่านบอกว่าเอาแล้วแจ้งนักข่าวมีรูปเจอแน่นะเท่งอีกท่านบอกว่าระวังเป็นข่าวแบบที่หนึ่งจักรยานนะอาเท่งหยอกๆนะครับอีกท่านบอกว่าไม่มีการล้วงคงไม่เป็นไรครับอีกท่านบอกว่าคือจะเป็นอะไรกรุณาอย่าโยงหรือพาดพิงถึงบุคคลที่3เลยครับเรื่องไหนมันผ่านไปแล้วก็ควรจบนะครับไม่ควรขุดอดีตมาคุยเป็นต้นซึ่งถ้าหากใครที่เป็นแฟนคลับของครอบครัวเท่งก็จะรู้ดีว่าเท่งนั้นแสดงความรักกับลูกๆทั้ง3คนแบบเท่าเทียมกันหมดไม่ว่าจะกับลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายก็ตามเอาเป็นว่าอย่าดราม่าอะไรกันเลยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ